ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศ และคุณวีรศักดิ์พงษ์อักษร ช็อกไปตามๆกันครับผลการเลือกตั้ง ออกมาชัดเจนที่สุดครับ ฝั่งอนุรักษนิยมภูมิใจไทยแม้แต่แกนแกนนำของพรรคกรรมการบริหารพรรคก็ยังช็อกกับตัวเลขที่ได้รับการเลือกจากประชาชนอย่างท่วมท้น
โอ้นี่ จะใกล้สองร้อยเลยเหรอ
อืม
เออก่อนหน้านี้เขาคิดว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ภูมิใจไทยเขาประเมินทำโพลภายในก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อ่า
กลับเข้ามาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ย
นี่
เยอะมากนะ
นี่พี่วีช่วงวันตอนประมาณห้าโมง
ครับ
ครึ่ง ห้าโมงเศษๆประมาณนั้น นายห้างขายยาตราภูมิใจไทยยังยืนยันกับบรรดาแกนนำของพรรค
อ่าฮะ
ว่าตัวเลขคือหนึ่งห้าศูนย์สำหรับเขต และปาร์ตี้ลิสต์ประมาณยี่สิบครับ
เออก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ
ปรากฏว่ายังไง
ปรากฏว่าวันนี้ หุ้นตอบรับอย่างดีหลังจากอัดอั้นมานาน volume ก็บอก เจ็ดแปดหมื่นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ volume ก็เยอะนะ
ดัชนีนะครับตอบรับตั้งแต่เช้านะครับบวกไปสี่สิบห้า
โอ้
สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดจุดครับ
ครับ
ตอนนี้ปริมาณการซื้อขายนะพี่วีดูสิ
นี่ สี่สิบหกจุด เก้าหมื่นล้าน
โอ้โห
สี่สิบหก จุดบวกขึ้นมา เก้าหมื่นห้าพัน ล้าน
เออ
ไม่เคยเห็นตัวเลขนี้มานานแล้ว
นานแล้วนานแล้วนานแล้ว
โอ้โหนี่
นะเซ็ตในแทบทุกกลุ่มนะคือขึ้นหมดว่ากันว่าหุ้นบางกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มพลังงานดาหน้ากันขึ้นทั่วหน้า
เออ
อาหารขึ้น โครงสร้างพื้นฐานขึ้น
ครับ
อุปโภคบริโภคขึ้น
นี่คือผลคะแนนหลายๆพรรคไม่คาดไม่ถึงเพราะมันสูงเกินเหตุ
อ่า
บางพรรคก็คาดไม่ถึง
แต่เพราะมัน
เนื่องเนื่อง เนื่องจากว่าต่ำผิดปกติ
ต่ำเกินเหตุครับ
บางพรรคก็ส้มหล่นได้หนึ่งถึงสองเสียงขึ้นมาบางพรรคนโยบายแปลกๆเพี้ยนๆก็ได้สสเข้ามา
อืม ครับ อ่า
อ่ะมาดูพรรคแรกที่เซอร์ไพรส์มากฮะหนึ่งเก้าสามครับภูมิใจไทย
หนึ่งเก้าสามสสเขตปาไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
สูงจริงฮะ
ปาร์ตี้ลิสต์สิบเก้า
เราบอกแล้วว่าสสเกรดเอเขาดูดเข้าพรรคเนี่ยสองร้อยยี่สิบคนเข้ามาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ที่นั่ง
แม่นจริงๆพรรคประชาชนสสเขต
ครับ
แปดสิบเจ็ดที่นั่งบัญชีรายชื่อสาม สิบเอ็ด รวมเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด ที่นั่ง
ครับ
อันนี้ก็ยังตกใจกันอยู่
เออ
นี่ขนาดกทมพ่อคว้าไปสามสิบสามเขตนะ
กทมและปริมณฑลเนี่ยส้มทั้งแผ่นดินนะ ปริมณฑลเนี่ยยังเอาไม่อยู่
ยังเอาไม่อยู่ครับ
ต้องบอกว่ากทมและบริเวณใกล้เคียงปริมณฑลเนี่ยอันนี้เขากระแสล้วนๆ
อ่ะ
กระสุนยังไงก็เอาไม่อยู่ฮะ
เพื่อไทยยังตกใจกันไม่หายนะครับตอนนี้กับปรากฏการณ์น้ำเงินล้างบางแดงครับ
เออ
สสเขตห้าสิบแปดไม่เคยปรากฏมาก่อนครับ
<laughs>
ปาร์ตี้ลิสต์อีกสิบหกที่นั่งก็ไม่เคยปรากฏมาก่อนเอาเคยเคยปรากฏมาครั้งหนึ่ง
ครับ
ไอ้สัดส่วนผสมมีสสเขตและไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลย
<laughs>
เซอร์ไพรส์อีกแม่นจริงๆ sniper กลุ่มนี้
เออ
พรรคกล้าธรรม
พรรคกล้าธรรมมีแข่งการประกวดครั้งแรกที่มีลงสนามเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
อืม ใครปรามาสผู้กองไม่ได้แล้ว
ก่อนหน้านี้แค่เลือกตั้งซ่อมแค่เลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชเลือกตั้งซ่อมบางเขตแต่นี้ถือว่านำทัพสู่การเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
อ่า เขตคว้ามาทั้งหมดห้าสิบหกที่นั่งปาร์ตี้ลิสต์สอง
อืม
ประธานพรรคและหัวหน้าพรรคครับ
<laughs> คือคือได้ห้าสิบได้มาห้าสิบแปดเนี่ยไอ้บัญชีรายชื่อแค่สองนะ
เออ เออ ประชาธิปัตย์เขาบอกว่ายี่สิบถึงยี่สิบห้าหรือสามสิบตอนนี้ยี่สิบสองครับ
ครับ
เขตสิบที่นั่งบัญชีรายชื่อสม
อืม
ฐานานุรูปของคุณอภิสิทธิ์คว้ามาได้สามล้านกว่าปาไปสิบสองที่นั่ง
ครับ เนื่องจากบ้านใหญ่ สามสี่ ตระกูลเนี่ย
แตกหมดเลย
มูฟออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์แต่ที่น่าดีใจตรงที่บัญชีรายชื่อจาก
เออ
เก้าแสน ขึ้นมาเกือบเกือบสี่ล้านนะครับ
ที่เหลือนะครับเป็นพรรคเล็กๆนะครับไทยรวมพลังหกที่นั่งประชาชาติห้าที่นั่ง
นี่พรรคเล็กเอาใจเอาเนี่ย นี่ และพรรคหนึ่งที่นั่งอีกประมาณสิบพรรคอะที่ได้หนึ่งหนึ่งที่นั่งอีกเพียบเลย
อ่า พรรคลุงป้อมห้าที่นั่งพลังประชารัฐ
ตามโผพรรคลุงป้อมเนี่ยคุณตรีนุชเขาตั้งเป้าเป็นพรรคห้า
อืม
ห้าเสียงซึ่งได้ตามโผจริงๆ
พี่วีเอาความลับฟ้ามาบอกตั้งนานแล้วว่า
ใช่ รู้สึกอัดแค่ห้าได้ห้าจริงด้วย
<laughs> นี่พรรคเศรษฐกิจไทย
เออ
ของพลเอกรังสี
แต่รังสีไม่ได้เข้าสภาครับ
ที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์นะครับบอกกันว่าเป็นเขาเรียก backdoor นะครับหาเสียงแทบตายรังสีหายครับ เจ้าของพรรคตัวจริงโผล่ครับ
<laughs> backdoor ฮะ
backdoor
อ่ะนี่คือฮะไทยภักดีก็หนึ่ง
นี่
มีหลายพรรคที่เป็น
พี่วีผมเซอร์ไพรส์บางอื่นผมไม่เซอร์ไพรส์
ครับ
ผมเซอร์ไพรส์มากพรรคเดียว
ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติครับทายาทลุงตู่ด้วย ดี เอ็น เอ ครับ หายไปเกลี้ยงเลยเหลือสองคนครับเป็นปาร์ตี้ลิสต์คนแรกคือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
ครับ
คนที่สองคุณชัชวาลคงอุดมคน แก่นแกนของพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
ครับ
ที่เหลือหายเกลี้ยงครับ
<laughs>
อันนี้ผมเซอร์ไพรส์ที่สุดครับ
เออ
ที่อื่นผมไม่เซอร์ไพรส์ครับ
เออ
นี่คือผลคะแนนของการเลือกตั้งรอบนี้
และจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์หรือว่าไม่เซอร์ไพรส์แล้วแต่แต่ครั้งนี้เขาทำสำเร็จจริงๆแล้วควรสำเร็จตั้งแต่การเลือกตั้ง
อ่า
สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยซ้ำแต่ครั้งนี้
ครับ
ส้มทั้งกทมกทมฆ่าใครอย่าแตะฮะ
อ๋อ
และไปดูโครงสร้างคะแนนเนี่ยทิ้งห่างคู่แข่งมากกว่าเดิมนะ
ใช่
มีผู้ไม่ใช่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่นี่สี่ล้านห้าเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่ทั้งหมดเทที่ส้มและหลายคนไม่รู้จักหน้าตาฮะแต่ก็เป็นสสครับสุดยอด
เขตบ้านผมเท่าพิภพ ไม่เคยเจอหน้าเจอตาไม่เคยมาหาเสียงนอกเหนือจากป้าย
แต่ว่าเขาก็ทำกันซะ
แต่กทมเลือกกันถล่มทลายส้มทั้งหมดครับ
ครับ
บอกว่าคนเมืองชอบ
อืม
ให้พรรคส้มไปเป็นฝ่ายค้านนะ
เออใช่ไหม
อ่า อ่ะต่อมา
มีสติสติน่าสนใจอย่างหนึ่งว่าครั้งนี้ทำไมได้ส้มได้ตั้งกทมปริมณฑลเยอะแยะแล้วเนี่ยแต่ทำไมสสถึงน้อยกว่าเดิมเยอะโดยเฉพาะสสเขตและปาร์ตี้ลิสต์เหตุผลหนึ่งตัวนี้เลย
นี่ ชีวีวี
เหตุผลหนึ่งนี่ดูตัวนี้ก่อน
นี่
ดูตัวนี้ก่อนนะผู้มีใช้สิทธิ์ผู้มาใช้สิทธิ์ตอนปีหกหกที่ส้มได้อันดับหนึ่งเนี่ยเพราะอะไรฮะนี่ฮะเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสสเขต
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด บัญชีรายชื่อคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
อ่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ครั้งนี้มีคนคาดหวังกกตเองคิดว่าแปดสิบกว่าใช่ไหมแต่ที่ไหนได้ครับนี่ครับ
อ่า
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ
หายไปครับ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ผู้มาใช้สิทธิ์แค่สามสิบสี่ล้านคนครับเดิมทีเท่าไหร่สามสิบเก้าอ่ะ
โอ้คือเขาบอกว่าถ้าผู้มาใช้สิทธิ์มากเนี่ย
อ่า
โอกาสที่ส้มจากคะแนนมากขึ้นเนี่ยเป็นไปได้นะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลส่วนหนึ่งที่คะแนนของส้มเนี่ยลดลง
แปลความง่ายๆถ้าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์สูง
และอีก นี่ ครับ
กระสุนน่ะจะพ่ายกระแสครับ
แน่นอนครับ
แต่พอมาใช้สิทธิ์น้อย
ครับ
กระแสพ่ายกระสุนครับดับกันกลางทาง
อีกตัวแปรหนึ่งอีกตัวแปรหนึ่งก็คือว่า
อืม
ขัดช่องที่ไม่ประสงค์จะเลือกใครอ่ะ
อ่า
เมื่อกี้
อ่า
ช่องที่ไม่ประสงค์จะเลือกใครอ่ะเพิ่มมานะ
ใช่
ไม่เลือกใครเลยแสดงว่าไม่มีพรรคไหนอยู่ในใจไม่มีแคนดิเดตนายกคนไหนอยู่ในใจเนี่ย
เท่าไหร่
ตัวเลข สองจุดสี่ ล้านฮะ
โอ้โห
เพิ่มจากปีหกหกเนี่ยมาหนึ่งล้าน
อ๋อ อ๋อ
มาหนึ่งล้านหนึ่งล้านนั้นอ่ะหายไปฮะคือหนึ่งล้านนั้นอ่ะหายไปครับ
หายไปจากสารระบบของการไปโหวตครับ
ครับ
อันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ พรรคส้ม ถดถอยลงอย่างมีนัยยะสำคัญแต่ปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
อืม
เคยตั้งคำถามเคยวิเคราะห์กันก่อนหน้านี้ว่าเมื่อพลังประชารัฐหายไป เมื่อรวมไทยสร้างชาติถดถอย เมื่อประชาธิปัตย์อ่อนแรง ฝั่งอนุรักษนิยมเนี่ยไปอยู่ที่ไหนครับ
ครับ
คำตอบอยู่ที่นี่แล้วครับ
ต้องบอกว่าตอนเลือกตั้งปีหกสิบหกเนี่ยอนุรักษนิยมเนี่ยเคว้งคว้างนะ
อืม
หลายคนก็ไม่พอใจลุงเบื่อลุงอยู่มานานเก้าปี บางคนก็ไม่อยากไปประชาธิปัตย์เนื่องจากประชาธิปัตย์ไม่ชัดเจนเขาบอกมีประมาณ สี่ถึงห้า ล้านในกลุ่มคนเหล่านี้ไปโหวตส้มก่อน
ใช่ครับ
ในปีหกสิบหกโหวตส้มเพื่อที่จะมาแข่งกับใครละแข่งกับเพื่อไทย
ถูก
แต่มาครั้งนี้ สี่ถึงห้า ล้านในส้มนั้นเขาดึงออกกลับมาเขาไปไหนเขาไป
ดึงแล้วไปไหนครับ
เขาไปภูมิใจไทยกับไปประชาธิปัตย์ครับ
ปังเข้าไปตรงนี้ครับ เป๊ะเลยครับ
ครับ
ตัวเลขที่โอนย้ายไปหนุนส้ม แล้วหนีจากส้มออกมารอบนี้ มาโหวตให้ฝั่งอนุรักษ์นิยมไปกับเท่ากัน
และเขาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ย
ห้าล้านกว่าครับ อืม
เป็นชัยชนะของอนุรักษ์นิยมทำไมมาดูตัวเลข
ดูตัวเลขนี่ฝั่งอนุรักษ์นิยมครับ
ครับ
ภูมิใจไทยกล้าทำไทยรวมพลังพลังประชารัฐเศรษฐกิจไทยรวมไทยสร้างชาติเพื่อชาติรวมไทยรวมใจไทยไทยภักดี
ไอ้นี้เราดูจากแนวนโยบายการเคลื่อนไหวแคมเปญต่างๆ
นี่ นี่เราหักประชาธิปัตย์ออกไปนะจริงๆประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่กึ่งกลางระหว่างอนุรักษ์นิยมกับ เสรีนิดๆจางๆ
ภาพภาพประชาธิปัตย์เขาไม่ชัดเจนขนาดขนาดพรรคเหล่านี้และ พอพูดถึงฝั่งอนุรักษ์นิยมแล้วเนี่ยภูมิใจไทยคือแก่นแกน
ครับ
ที่พยายามโปรโมทนี่ว่าถ้าไม่เลือกเราเขามาแน่และให้เลือกแก่นแกนของอนุรักษ์นิยมให้เด็ดขาดแล้วก็ได้ผลนี่สองเจ็ดหนึ่ง
อืม เห็นไหมครับ
เกินสองร้อยสิบป่ะล่ะ
เกินสองร้อยห้าสิบ ขณะที่ฝั่งเสรีนิยมประชาธิปไตยหรือประชาธิปไตยเสรีนิยมเนี่ยชัดเจนที่สุดพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติ และพรรคไทยสร้างไทยได้รวมเสียงกันแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งครั้งที่ครั้งก่อนนั้นเอ่อเพื่อไทยเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
ข้ามขั้วไง
ใช่
ข้ามขั้วทำให้อุดมการณ์เนี่ยแบบเจือจางไปนะแต่ว่าเราจัดอยู่ในฝั่งเสรีนิยมประชาธิปัตย์ยังคลุมเครือคลุมเครือแต่หนักไปทางเสรีนิยมประชาธิปไตยนิดหน่อยนะ
อืม
แล้วก็พรรคเล็กอื่นๆอีกแปดก็สามสิบ
เห็นไหมครับ
นี่คือ
แสดงว่าการศึกในการเลือกตั้งรอบนี้
ครับ
ฝั่งอนุรักษ์นิยม ชนะศึกครับ
เออ
อนุรักษ์นิยมหมายถึงอะไร
ครับ
อนุรักษ์นิยม conservative เนี่ยนะมันหมายถึงอุดมการณ์ทางการเมืองที่มุ่งเน้นการรักษาประเพณีสถาบันดั้งเดิมโดยไม่เชื่อในการเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับ
อืม
นี่ เชื่อในคุณค่าของสถาบันเช่นสถาบัน ศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าทำให้สังคมเนี่ย มีความมั่นคงอยู่กันอย่าง สันติสุขครับ ไม่นิยมการปฏิวัติ
ปฏิวัติในความหมายนี้เปลี่ยนแปลงอย่างถอน
เปลี่ยนแปลงเลยนะ
ถอนรากถอนโคนนะ
อ่า
ไม่ใช่ปฏิวัติยึดอำนาจแบบทหารนะ
แต่มุ่งเน้นในการปฏิรูปอย่างช้าๆค่อยเป็นค่อยไปรักษาเสถียรภาพที่เป็นอยู่ให้มั่นคง
ผมขอขยายนิยามนี้หน่อยนะ
อ่า
อนุรักษนิยมเนี่ยฝั่งอนุรักษนิยม conservative เนี่ยเขาไม่เน้นปฏิวัติ radical นะ
เออเออ
แต่ว่าเขาเน้นรัฐประหาร
คุณก็เกินไปคุณก็เกินไป
เขาเน้น เขาเน้นรัฐประหารนะ
ฝั่งอนุรักษนิยมให้ความสำคัญกับความสงบเรียบร้อยของสังคม มากกว่าเสรีภาพที่เกินขอบเขตครับ
ถูกต้อง
เอาฝั่งเสรีประชาธิปไตยล่ะคืออะไรล่ะ เสรีประชาธิปไตยคือการปกครองผสมระหว่างประชาธิปไตยเข้ากับเสรีนิยม
ครับ
เน้นหลักนิติธรรมตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจป้องกันเผด็จการที่พี่วีว่าเนี่ย
อืม
นะ การเลือกตั้งทั่วไปที่ประชาชนสามารถเลือกผู้แทน มาจากหลากหลายมิติทางการเมือง เน้นการคุ้มครองเสรีภาพส่วนบุคคล ประกันสิทธิขั้นพื้นฐาน
ครับ
เสรีภาพในการแสดงความออก การแสดงออกและการสื่อความ ของสังคมรวมถึงเพศศาสนาด้วย นี่ เสรีนิยม รัฐบาลต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและรัฐธรรมนูญครับ ไม่สามารถใช้อำนาจตามอำเภอใจได้
เออ
รวมถึงทหาร
และอีกส่วนหนึ่งคือเสรีนิยมประชาธิปไตยจะเน้นเรื่องของเสรีภาพของกลุ่มทุน
อืม
ไม่สนับสนุนเรื่องของทุนผูกขาดนี่คือ เสรีนิยมนะ
แล้วเสรีนิยมที่แล้วอนุรักษ์นิยมที่มันหนุนภูมิใจไทยนั่นแหละ มันมาจากไหนล่ะ
มีคนถามว่าหนึ่งเก้าสาม
อ่า
ของภูมิใจไทย voter หรือว่าเสียงเนี่ยมาจากไหนมาจากสามก้อนใหญ่ๆแล้วกัน
ครับ
มีย่อยเยอะแต่เอาสามก้อนใหญ่ๆฮะ
อืม
อย่างที่บอกครับก่อนการเลือกตั้งภูมิใจไทยดูดบ้านใหญ่เยอะเนื่องจากว่าพออยู่ในอำนาจปั๊บเนี่ยและมีสัญญาณพิเศษจาก
อืม
deep state อะไรแต่เนี่ยใครๆก็อยากมา
คุณใช้คำผิด
บ้านใหญ่ อะไร
ภูมิใจไทยบริหารพรรคแบบสโมสรฟุตบอลครับซื้อตัวนักเตะครับ
คือใช้แบบเดียวตอนที่ ไทยรักไทยฮะคุณทักษิณปีสี่แปดอะ สี่สี่สี่แปดอะควบรวมกิจการอะ
อ่า
บ้านใหญ่เข้ามาเยอะ
อ่า
เพราะบ้านใหญ่เป็นสังคมอุปถัมภ์
ครับ
สังคมอุปถัมภ์มาพร้อมกับทรัพยากรทางการเมืองครบ
อืม
หลักวิชาการเขาเรียกทรัพยากรทางการเมืองเนี่ยมีอะไรประกอบบ้างกระสุนกลไกอำนาจรัฐ
อืม
ข้าราชการต่างๆเลยก็จะเรียกว่าทรัพยากรทางการเมืองครบ
อืม อ่า
กำหนดเสียงใช่ชัดเจนเลยว่าหมู่บ้านนี้หน่วยนี้ ความเป็นสังคมอุปถัมภ์และทรัพยากรครบทรัพยากรครบเนี่ยเท่าไหร่
เอางี้ ถ้า ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออก
นึกอะไรฮะ
ให้นึกถึงสองพื้นที่
ครับ
หนึ่ง พื้นที่เพชรบูรณ์ ครบสัพพะกำลัง
โอ้นี่ตอนแรกเขตสองจะสูสีสูสี
พึ่งพึ่งเดียว
ภูมิใจไทยพลุบ
อ่าถ้านึกไม่ออกพี่โอจะบอกให้พื้นที่ปราจีนบุรี
พลุบไหม
กุมภกาญจนะ
เออ
นะโกธร นี่
เออ
หลุดหมดเลย ตอนนี้กลับมายกแผงครับสามคนสามเขต
จันทบุรีจะได้ไหมจันทบุรี
จันทบุรีอีกชุดหนึ่ง
ในจันทบุรีในความดูแลของคุณสุชาติชมกลิ่นเป็นไง
ชุดหนึ่ง
พลุบไหม
พรึบอ่ะ
อ้าว คือความเป็นบ้านใหญ่และสังคมอุปถัมภ์กำหนดเสียงได้ชัดเจนอันที่สอง
สอง
อย่างที่บอกตอนนี้ภูมิใจไทยเขาประกาศตัวเป็นแกนของฝั่งอนุรักษนิยม
อืม
คะแนนเสียงของกลุ่มอนุรักษนิยมที่หวาดกลัวหวาดกลัวอะไรหวาดกลัวการเปลี่ยนแปลงและส้มประชาชนเนี่ยแคมเปญคืออะไรเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเขาต้องเลือกกลุ่มคนที่คิดว่ามาล้มหรือว่าป้องกันแม่ส้มขึ้นอันดับหนึ่งได้
วัด อ่า
ทุกคนที่เป็นความคิดอนุรักษนิยมที่หวาดกลัวส้มจะชนะการเลือกตั้งเนี่ย หันมาเท ให้กับภูมิใจไทย
ในการเมืองเป็นเรื่องรสนิยม
แน่นอนแน่นอนก็ถูกต้องแล้ว
เออเป็นเรื่องของความรู้สึก
ถ้าบางทีมันเรื่องยุทธศาสตร์
อืม
อาจจะไม่ชอบภูมิใจไทยอาจจะชอบประชาธิปัตย์ชอบรวมไทยสร้างชาติชอบพลังประชารัฐแต่กลัวส้มจะมาให้ภูมิใจไทยไปก่อนซึ่งหลังๆเนี่ยภูมิใจไทยก็ลงแคมเปญนี้
อืม อ่ะ ปัจจัยที่สามพี่วี
ครับ
มาจากคะแนนของประชาชนรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐที่โหวตหนุนลุงอ่ะ
ปชป. ประชาธิปัตย์นะ
เมื่อปีหกสี่อ่ะ โหวตให้ส้มไปทั้งหมดอ่ะ สี่ถึงห้า ล้านเสียงนะ
ประชาธิปัตย์
ตอนนี้กลับมาครับ
ครับ
กลับมาหนุนใครหนุนภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์
เออ
นั่นจึงเป็นที่มาของฝั่งอนุรักษนิยมที่ชนะขาดฝั่งเสรีประชาธิปไตย ชนิดที่ แม้แต่คนในค่ายน้ำเงินเนี่ยยังอ้าปากค้างครับ
เออ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ